นี่มันจะได้ผลจริงๆเหรอ
จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่คุณเลยนะคะ แต่ดิฉันบอกได้เลยว่า สิ่งนี้แหละ ที่เหมาะกับความต้องการของคุณที่สุดแล้ว
มันจะทำให้ความต้องการของฉันเป็นจริงใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ ตุ้มหูนี้จะทำให้ความต้องการของคุณเป็นจริงได้ ขอเพียงแค่คุณสวมมันไว้ตลอดเวลา1 เดือน คุณก็จะลืมเรื่องที่คุณต้องการจะลืมไปตลอดกาล
ไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะเป็นความจริง แต่เราก็ไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว มันทนไม่ไหวแล้วล่ะ ถ้ามันจะทำให้ลืมไปได้ ก็ต้องลองดู
เกตหญิงสาววัยกลางคนเป็นแม่บ้านมีลูกชายและลูกสาว2 คนแต่ยังดูสวยมีเสน่ห์เธออาศัยอยู่กับลูกๆในคอนโดหรูแค่3 คนเพราะสามีไปทำงานไกล
นนท์นิ้ง เรียบร้อยหรือยัง ไปที่รถกันได้แล้วนะ เดี๋ยวแม่จะไปส่ง ไม่ต้องก็ได้ค่ะแม่ ช่วงนี้แม่ยิ่งวูบบ่อยๆ เดี๋ยวพวกเราไปกันเองก็ได้ แม่ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ แค่ขับรถไปส่งแค่นี้เอง งั้นแม่ไปส่งแค่นนท์ก็พอนะ จะได้รีบกลับบ้านมาพัก เดี๋ยวหนูไปมหาลัยเอง
เกตเลยไปส่งแค่นนท์ที่เป็นลูกชายคนเล็กระหว่างที่ขับรถกลับบ้านก็พอดี
ว่าไงมิง ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยอ่ะ มีอะไรหรือเปล่า อ๋อว่างสิ ได้ เดี๋ยวเจอกันจ้ะ
มิ้งกับพลอยเป็นสาวสวยวัยเดียวกันกับเกตซึ่งทั้งสามเป็นเพื่อนคบหากันมาตั้งแต่สมัยเรียนแต่ต่างก็แต่งงานมีครอบครัวกันไปเลยไม่ค่อยได้กลับมาเจอกันเท่าไหร่นัก
แล้วเป็นยังไงบ้างล่ะเธอนะเห็นว่าลูกใกล้เรียนจบแล้วนี่นา จะเรียนต่ออะไรล่ะ
ยังตัดสินใจไม่ได้เลยเธอ แถมไม่มาปรึกษาอะไรฉันด้วย ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง
เธอก็ลองค่อยๆตะล่อมคุยดูสิ ตอนยายนิ้งฉันก็ทำแบบนั้น
ไว้จะลองดู แต่พอเด็กๆโตแบบนี้ เวลาว่างเราก็เยอะขึ้นมากเลยนะ
นั่นสิ พอว่างๆแบบเนี้ย ก็ไม่รู้จะทำอะไรดีไว้พวกเราลองไปหาหนุ่มๆมาเที่ยวเล่นกันดูไหมเห็นเขากำลังฮิตมีกิ๊กเป็นเด็กหนุ่มกันนะ
แม่พูดอะไรของเธอ แต่ก็น่าสนใจดีนะ
นี่พวกเธอพูดเรื่องแบบนี้กันได้ยังไงอ่ะ พวกเราแต่งงานกันแล้วนะ แถมยังมีลูกๆกันด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันแค่ล้อเล่นเอง
นี่ยายมิง ลืมไปแล้วเรื่องไงว่ายายเกดน่ะเขาไม่ชอบเรื่องแบบนี้
ก็ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ฉันขอโทษทีละกัน
วันนี้ฉันขอตัวกลับก่อนแล้วกัน
เกตรู้สึกหงุดหงิดกับเรื่องที่คุยกับเพื่อนเลยยังไม่กลับบ้านแต่ไปทำเล็บที่ร้านเผื่อว่าจะทำให้สบายใจขึ้นพนักงานทำเล็บเป็นหญิงสาวเป็นช่างเล็บเจ้าประจำของเกตนอกจากจะฝีมือดีและยังคุยเก่งทำให้เกตไม่เบื่อแต่ว่าวันนี้
แหมสีผิวคุณเกดนี่ดีจริงๆเลยหนูอิจฉานะคะเนี่ยแถมยังสวยแบบคุณเกดเนี่ยหนุ่มๆที่ไหนก็ต้องเหลียวมองเห็นคุณเกดชอบทำหน้าเบื่อๆทำไมไม่หาหนุ่มๆเป็นกิ๊กสักคนล่ะคะ
แต่ช่างทำเล็บสาวยังพูดได้ไม่จบดีก็ต้องรีบเบรกเมื่อเห็นแววตาที่แสดงความไม่พอใจของเกดจ้องเขม็งมาที่เธอ
ขอโทษนะคะคุณเกดคือหนูไม่ได้ตั้งใจจะพูดละลาบละล้วงนะคะขอโทษจริงๆค่ะ
เกดออกมาจากร้านทำเล็บด้วยความหงุดหงิดที่ยังไม่หายและเธอก็นึกขึ้นได้ว่าวันนี้มีนัดรับสุนัขของนิ้งที่ฝากเอาไว้ที่โรงพยาบาลเธอจึงได้รีบไปที่โรงพยาบาลสัตว์ พอเกดรับสุนัขมาเธอเห็นว่ามันต้องอยู่ในโรงพยาบาลหลายวันเธอเลยพามันไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะใกล้ๆกับคอนโด และอาจเพราะมันต้องถูกขังในกรงหลายวันพอได้ออกมาที่กว้างๆก็วิ่งเตลิดหายไปทันทีทำให้เกดต้องเดินหา
โถ่เอ้ยเผลอนิดเดียวก็วิ่งหายไปแล้วสิ
เกดเดินหาอยู่สักพักก็เจอว่าเจ้าสุนัขตัวแสบอยู่กับชายคนหนึ่งที่กำลังให้อาหารมาในสวนสาธารณะชายที่อุ้มเจ้าตัวแสบอยู่นั้นเป็นชายวัยกลางคนแต่ดูแข็งแรงเขาหน้าคมสันดูจากชุดช่างที่ใส่อยู่ท่าทางว่าจะเป็นช่างซ่อมรถ
อ๋อขอโทษค่ะนั่นสุนัขของฉันเองขอบคุณนะคะที่ช่วยมันไว้
เฮ้เออเออไม่เป็นไรครับ
แต่พอชายหนุ่มคนนั้นเห็นเกดก็ต้องตกใจจนพูดตะกุกตะกักจนเกดยังแปลกใจในความขวัญอ่อนของอีกฝ่าย แต่ในตอนนั้นเองที่อยู่ๆเกดก็รู้สึกหัวหมุนอย่างหนักจนหมดสติไป เกดฟื้นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองอยู่ในห้องที่ไม่คุ้นเคยพอมองไปรอบๆก็เห็นช่างซ่อมรถกับสุนัขของตัวเองอยู่
ฟื้นแล้วเหรอครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมไม่ได้ทำอะไรคุณเลย อยู่ๆคุณก็สลบไป ผมเลยพาคุณมาที่ห้องพักของผมที่อยู่ใกล้ๆนะครับ
เกดรีบสำรวจตัวเองและก็เห็นว่าไม่มีอะไรผิดปกติเธอรู้ว่าที่อีกฝ่ายบอกเป็นความจริงเพราะตอนนี้เธอเป็นโรคประหลาดที่มีอาการวูบอยู่บ่อยๆ
นี่ครับ ผมเห็นมันตกอยู่ด้วย น่าจะเป็นของคุณน่ะ
ชายหนุ่มได้ยื่นตุ้มหูข้างหนึ่งของเกดคืนมาหาเกดเพิ่งรู้สึกตัวว่าตุ้มหูที่เธอต้องใส่อยู่ตลอดหลุดออกมาเธอจึงรีบรับมาสวมกลับคืน
ท่าทางเจ้าตัวแสบจะชอบคุณมากนะคะติดแจเชียว
<laughs> เออผมลืมบอกชื่อเลยผมชื่อนาทีนะครับทำงานอยู่อู่ซ่อมรถใกล้ๆนี่เอง
ฉันชื่อเกดค่ะยินดีที่ได้รู้จัก
ผมขอโทษด้วยนะครับที่ต้องให้คุณมาอยู่ที่ซอมซ่อแบบนี้คงจะไม่เหมาะกับคุณเท่าไหร่
ไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันไม่ได้รังเกียจอะไร
น่าแปลกที่ทั้งๆที่อยู่กับคนแปลกหน้าแค่2 ต่อ 2แต่เกดกลับรู้สึกปลอดภัยไม่กลัวนาทีเลยแม้แต่น้อย
ไอ้วันก่อนข้าเห็นนะเว้ยไอ้นาที เห็นอะไรของแกวะ ก็ที่แกอุ้มคุณนายไฮโซไปที่ห้องยังไงแล้วร้ายเหมือนกันนี่หว่า เฮ้ยแกอย่าพูดไม่ดีนะเขาไม่สบายข้าก็เลยพาเขาไปพักแค่นี้เอง อ้าวโธ่เออเชื่อที่แกพูดก็ได้ <laughs>
วันต่อมาตอนกลางวันเกดที่ว่างๆเลยมาเดินเล่นที่สวนใกล้ๆกับคอนโดทั้งๆที่เพิ่งมีอาการวูบไปเมื่อวาน ความจริงนั้นที่เกดมาเดินเล่นที่สวนก็เพราะอยากจะเจอหน้านาทีอีกครั้งแต่เธอก็สองจิตสองใจ ใจหนึ่งก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ไม่สมควรอีกใจก็บอกตัวเองว่าไม่อยากคิดเยอะแค่อยากมาขอบคุณอีกครั้ง แต่เมื่อเกดมาที่สวนแล้วไม่เจอนาทีตัวเธอก็รู้สึกซึมอย่างเห็นได้ชัด
เอ้าคุณเกต
แต่อยู่ๆนาทีก็ทักเกดมาจากด้านหลังทำให้เธอตกใจเพราะไม่ทันตั้งตัว
สวัสดีค่ะคุณนาที
เกดกับนาทียืนคุยกันอยู่สักพักก่อนที่นาทีจะชวนเกดไปกินกาแฟซึ่งเธอก็ตอบรับด้วยความยินดี
โอ้โห ไม่ได้มาซะตั้งนานพาสาวสวยมาด้วยแล้วเนี่ย
แหมร้ายไม่เบานะเรา
พวกลุงหยุดแซวเลยนะผมแค่พาคนรู้จักมากินกาแฟเฉยๆเอง ขอโทษนะครับคุณเกตที่พาคุณมาร้านบ้านแบบนี้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันเองก็ชอบร้านแบบนี้
<laughs> ยิ่งดูใกล้ๆยิ่งสวยจริงๆ เจ้านาทีนี่ไม่เบาจริงๆนะเนี่ย ไปทำยังไงถึงหลอกแม่หนูนี่มาได้ละจ๊ะ
ป้าเจ้าของร้านได้เอากาแฟมาเสิร์ฟพลางพูดแซวด้วยความเอ็นดูจนทำให้เกดเขิน
โธ่ป้าหยุดแซวสักทีเถอะนะเดี๋ยวคุณเกดก็ไม่มาอุดหนุนป้าอีกหรอก <laughs>
แม่หนูไปมหาลัยแล้วนะคะ โชคดีจ้าเดินทางปลอดภัยนะ พักนี้แม่ดูสดใสขึ้นนะคะ ไม่ค่อยมีอาการวูบแล้วใช่ไหม เอ๊ะเป็นแบบนั้นเหรอ ก็ไม่ค่อยวูบเท่าไหร่แล้วล่ะนะ
หลังจากนั้นมาเกดกับนาทีก็มาเจอกันบ่อยขึ้นในที่ประจำที่ทั้งคู่เจอกันครั้งแรก ทุกๆครั้งที่เกดมาเจอนาทีเธอก็ยิ่งรู้สึกคุ้นเคยกับเขาอย่างบอกไม่ถูกทำให้ทั้งคู่สนิทสนมกันอย่างรวดเร็วถึงจะไม่ได้คิดเกินเลยอะไรแต่ในใจลึกๆเกดก็รู้สึกผิดเพราะสิ่งที่ทำอยู่มันเหมือนกับเธอกำลังนอกใจสามี และเกดก็ไม่ทันรู้ตัวว่านนท์ลูกชายของเธอได้แอบตามเธอมาเห็นตอนที่เธอกำลังคุยกับนาทีที่ในสวน
คุณเกดดูสดใสขึ้นนะคะไปเจออะไรดีๆมาหรือเปล่าเนี่ย ก็ไม่มีอะไรนะปกติเหมือนทุกวันเลยแหละ แหมดูลูกค้าฉันสิชอบทำหน้าทำตัวเป็นคนดีมีผัวเดียวแต่เอาจริงๆอะร้ายชะมัดเลยอะเธอ
หืมมีอะไรเหรอแก เล่าสิเล่าสิ
ก็วันก่อนนะฉันพูดเรื่องกิ๊กเด็กเจ๊แกก็จ้องฉันสักเขม็งแต่รู้ไหมวันก่อนฉันเห็นหล่อนอยู่กับช่างซ่อมรถกันหนุ่งกันหนิงเชียวไม่รู้ว่าชอบถืนๆ
ว้ายจริงเหรอแก
เกดที่ได้ยินพนักงานนินทาตอนที่ไปเข้าห้องน้ำถึงเธอจะรู้สึกโมโหจนตัวสั่นแต่ว่าก็เถียงอะไรออกไปไม่ได้
เอ๊ะหายไปไหน2 วันแล้วนะโทรไปก็ไม่ติดเลย
เกดกับนาทีนั้นเจอกันเป็นประจำที่เดิมทุกวันแต่อยู่ๆวันหนึ่งนาทีก็ไม่โผล่มาที่เดิมและติดต่อไม่ได้ พอผ่านไป2 วันเกดจึงตัดสินใจไปหาที่ห้องพักของนาทีที่ที่นาทีเคยพาเธอตอนที่วูบหมดสติไปมา เกดเปิดประตูเข้าไปในห้องของนาทีเพราะว่าเขาเคยบอกที่ซ่อนกุญแจสำรองให้เธอรู้เกดนั่งอยู่ที่กลางห้องสักครู่ก็มองสำรวจไปรอบๆด้วยความสนใจเพราะครั้งแรกที่มาเธอมัวแต่งงๆกับสถานการณ์เลยไม่ได้ดูเท่าไหร่ว่าภายในห้องเป็นยังไง ห้องของนาทีเป็นห้องเดี่ยวไม่ใหญ่ไม่ค่อยมีของอะไรเท่าไหร่แต่สายตาของเกดก็สะดุดเข้ากับกรอบรูปที่ตั้งอยู่บนโต๊ะ เกดหยิบรูปมาดูไกลๆเพื่อความแน่ใจอีกครั้งแต่นั่นก็ยิ่งทำให้เธอตกใจจนหน้าซีด สิ่งที่เกดเห็นในรูปภาพทำให้ในหัวเธอสับสนไปหมดจนวิ่งออกมาจากห้องของนาทีเพื่อรีบกลับบ้านภาพนั้นทำให้เธอไม่เข้าใจว่ามันเกิดหรือเคยเกิดอะไรขึ้นทำให้เธอเครียดไปหมดจนรู้สึกเหมือนอาการวูบจะกลับมาอีกครั้ง เกดมองดูรูปที่เธอเผลอหยิบติดมือมาด้วยอีกครั้ง ภาพในรูปก็คือภาพถ่ายครอบครัวของเกดนั่นเองมีเกดนิ้งและนนท์ในรูปแต่เกดไม่เข้าใจว่าทำไมนาทีถึงอยู่ในรูปด้วยและราวกับเป็นสามีของเธอ จิตใจของเกดตึงเครียดจนถึงขีดสุดจนไม่สามารถทนได้อีกทำให้สติของเธอขาดวูบเป็นลมหมดสติไปทันทีแต่โชคดีที่คุณป้าร้านกาแฟไม่เห็นเข้าพอดี
นี่หนูเป็นอะไรไหม เอ้า หนูนี่นะ ใครก็ได้ช่วยด้วย
ในขณะที่เกณฑ์หมดสติไปนั้นเธอรู้สึกเหมือนกับกำลังฝันถึงอดีตที่นานมาแล้วในฝันนั้นนาทีในชุดนักศึกษาได้ช่วยเก็บปากกาที่เกดในชุดนักศึกษาเหมือนกันมาคืนให้ หลังจากนั้นเขาก็เริ่มจีบเธอ ทั้งคู่คบหากันมาตลอดหลังจากเรียนจบเข้าทำงานไม่นานก็แต่งงานกัน ไม่นานก็มีหนิงลูกสาวคนโตหลายปีผ่านไปก็มีนนท์ลูกชายทั้งคู่ถึงกับร้องไห้กับชีวิตที่สมบูรณ์และมีความสุข แต่ทว่าเมื่อชีวิตคู่สมบูรณ์กลับกลายเป็นทำให้ขาดไปเสียแทนเมื่อนาทีเริ่มแอบนอกใจจนเกดจับได้ทำให้ในที่สุดทั้งคู่ก็หย่ากัน ชีวิตของเกดไม่เคยพบกับเรื่องทรยศเลวร้ายแบบนี้มาก่อนทำให้เธอเศร้าเสียใจมากจนไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไป แต่ว่าเมื่อนึกถึงลูกทั้งสองคนทำให้เธอต้องทำอะไรสักอย่างกับจิตใจของเธอ นั่นทำให้เกดนึกถึงเรื่องเล่าของร้านขายยาจีนโบราณลึกลับที่เบื้องหลังมีการขายเครื่องประดับพิศวงที่จะช่วยให้ความปรารถนาที่เหลือเชื่อเป็นจริงได้ เกดจึงได้มาที่ร้านขายยาจีนโบราณที่เคยได้ยินข่าวลือมาซึ่งภายนอกก็เหมือนกับร้านขายยาจีนเก่าๆทั่วๆไปที่ผนังเต็มไปด้วยลิ้นชักใส่ยาอยู่เต็มผนัง
ยินดีต้อนรับสู่ร้านยาแสงจันทร์ ดิฉันพิลาดาเจม คุณต้องการยาแบบไหนล่ะคะ
ฉันอยากจะลืมเรื่องบางอย่างให้หมด คุณช่วยฉันได้ไหม
เมื่อคนขายได้ยินแบบนั้นก็หันกลับไปที่ผนังลิ้นชักด้านหลัง ก่อนที่จะดึงลิ้นชักอันหนึ่งและหยิบของข้างในออกมาแต่ที่หยิบออกมานั้นไม่ใช่สมุนไพรยาจีนแต่เป็นตุ้มหูคู่หนึ่ง ใช่แล้วเกดต้องการจะลืมเรื่องของนาทีไปให้หมดเพื่อที่จะมีชีวิตต่อไปให้ได้เพื่อลูกๆเธอจึงได้สิ่งนั้นมาตุ้มหูมุกลืมเลือนที่จะช่วยให้เธอลืมสิ่งที่เธออยากจะลืมไปได้ เกดฟื้นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองอยู่ในห้องของนาทีเธอรีบจับดูที่หูของตัวเองก็พบว่าตุ้มหูได้หายไปข้างหนึ่งทั้งๆที่ผ่านมา29วันแล้วอีกแค่วันเดียวเธอก็จะลืมไปอย่างสมบูรณ์ นั่นทำให้ความทรงจำทุกอย่างของเธอกลับมาใช่แล้วภาพฝันนั้นก็คือความทรงจำที่เกดอยากจะลืมไปนั่นเอง ความจริงเป็นฝีมือของนนท์นั่นเองที่แอบขโมยตุ้มหูไปข้างหนึ่งทั้งนิงและนนท์รู้เรื่องที่เกดไปที่ร้านยาจีนแสงจันทร์แล้วได้ตุ้มหูมุกลืมเลือนมาแต่ทั้งคู่ก็ไม่กล้าพูดอะไร แต่นนท์ที่ทนไม่ได้ก็ตัดสินใจขโมยตุ้มหูมาเพราะไม่อยากให้แม่ลืมเรื่องของพ่อ ทางด้านนาทีเองเมื่อรู้เรื่องที่เกตตัดสินใจจากนนท์กับนิ้งก็สำนึกผิดและได้ยกสมบัติทั้งหมดให้กับเกต ส่วนตัวเองก็กลับไปเป็นช่างซ่อมรถที่เป็นงานพิเศษเมื่อสมัยเรียนทำให้มีสภาพและฐานะอย่างที่เห็นแต่เพราะตุ้มหูทำให้เกตลืมไปหมดจับนาทีไม่ได้ในตอนที่ได้เจอที่สวนสาธารณะ
คุณแม่ยกโทษให้คุณพ่อได้ไหมครับนนไม่รู้หรอกว่าคุณพ่อทำอะไรผิดแต่ว่าแค่คุณพ่อไม่อยู่บ้านแค่เดือนเดียวนนก็ทนไม่ไหวแล้วแถมแม่ยังดูไม่สบายมากๆด้วย เรากลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมได้ไหมครับ
จ้ะ
สุดท้ายเมื่อความทรงจำทั้งหมดกลับมาและคำขอร้องจากครอบครัวเกตก็ตัดสินใจยกโทษให้กับความผิดของนาทีแต่ตั้งใจจะทำให้ครอบครัวของตัวเองกลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิม
ยินดีต้อนรับสู่ร้านขายยาจีนแสงจันทร์ ร้านของเรานั้นมีสมุนไพรจีนมากมายไม่ว่าจะหายากแค่ไหน และพร้อมจะจัดชุดยาเพื่อรักษาอาการไม่สบายทุกอย่างที่คุณมี แต่ว่าหากอาการของคุณนั้นไม่สามารถรักษาได้ด้วยยา ทางเราก็มีเครื่องประดับพิศวงมากมายที่จะช่วยรักษาปัญหาทุกอย่างที่คุณปรารถนา แต่ว่าการรักษาที่เด็ดขาดก็อาจจะมีผลข้างเคียงที่คุณต้องยอมรับความเสี่ยงเอาไว้บ้างนะ